เกลือไก่ทุกคนนี่ เกลือไก่เกลือเป็ด ต้มไก่แมลง โอ้ไก่ได้หลายตัวอยู่ จับตัวหนึ่งแม่ อ๋อไก่ พอดี <laughs> พอดีกิน ทุกคน มาหน่อยพวกเป็ดผูตัวใหญ่ บ่มีไปกินดอกเป็ดผูตัวใหญ่ อ้าว เอกมันเลยลกลกปีกมันทุกคนมันไปนาเขา พี่เติบแล้วเนาะ ลกปีกมัน บรรยากาศยามแลงทุกคนสบายดีเด้อ กินไก่บไดกินแล้วทุกคนมันแตกออกหมดละ หนำจนแห้ง หนำจนแห้งทุกคน บินลงน้อง มาแต่ตัดอ้อยทุกคน ป้าต่อจะชิวาจากโลเป็ดสองตัวนี่ เป็ดผูตัวใหญ่ทุกคน เป็ดผูสองโต
สาม
สามโต ไก่มันโมาแล้วมันยาน
ยังสองตัวไปเลยลูก
เกลือ เป็ดเกลือไก่ทุกคน เนี่ย เอาแม่ซาเมลี่กัน <laughs> ไล่ไก่แล้ว ป้าไก่ก็มีแต่ โตอันส่ำกำปั้นกำปั้นนี่แหละทุกคน พอดีกินเนาะทุกคนโอ้ อ่าตัวไก่ทุกคนวนไปมื้อนี้สาว Maylee หักมาแต่สวนอ้อยทุกคนหักมาแต่สวนอ้อยแล้วก็ มานึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะเกลือเป็ดเกลือไก่กับ แม่ของสาว Maylee ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงหกโมงแลงแล้วเนาะทุกคน มืดค่ำแล้ว ของมื้อนี้ป้ามื้อนี้คนตัดอ้อย หลายอยู่ทุกคน สวนสาว Maylee ใกล้สิแล้วแล้วเนาะอีกบ่โดนก็แล้วละ มาแต่ตัดอ้อย เมื่อยหลายทุกคนเอ้ยเมื่อยจนแบบบ่มีเวลาสิถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเลยนะ พอแต่ไปฮอดสวนแบตโทรศัพท์ก็เบิดเลยนะทุกคน แบตโทรศัพท์มันบ่ทนทุกคนเอ้ยแบตมันเสื่อมแล้วเนาะ นี่เฮาก็เลยสิมาถ่ายคลิป บรรยากาศยามแลงเกลือเป็ดเกลือไก่ให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ เฮือนสาว Maylee เฮ็ดอยู่ ทุ่งนาเลยเนาะทุกคนอันนี้ส่ำเฮือนส่ำนาแหละ <laughs> บ่อนเดียวกัน แม่ของสาว Maylee เองเนาะผู้นี้ โอ้ป้าหน้าเพิ่นรดผักทุกคนสวนผัก ดอกหมากม่วงก็หลายๆทุกคนป้าดกแฮงอีหลีปีนี้ปีกายนี่บ่ได้เป็นฮอดดอกเลยทุกคน ปีนี้ป้าดอกดอกมะม่วง งามแฮงอีหลียาวก็ยาวแท้ๆเนาะทุกคนผู้ป้าโต งามแฮง เต็มกกเลย ผู้ หลายอีหลี บ่ฮู้ว่ามันสิจับบ่ตอนมันเป็นหมากทุกคน เดี๋ยวมันก็หล่นหมดแล้วเนาะ ตอนนี้มันกำลังเป็นดอก ปีนี้เป็นปี อ่าเป็นปีพืชผักหญ้าดกเนาะทุกคน โอ้ ป้าเป็นพวงเป็นพวงอยู่ทุกคนย่อยๆกันอยู่ ดอกมะม่วง โอ้เห็นแล้วเป็นตาสะออนเนาะทุกคน โอ้ป้า งามแฮงอีหลี ถ้าเป็นหมากดกคือตอนเป็นดอกนี่แฮ่งคือสิดีเนาะทุกคน ย้านแต่มันหล่นหมดตอนเป็นดอก <laughs> ย้านบักม่วงมันบ่ค่อยจับหั้นนะทุกคน ถ้าฝนตกห่ำมันก็สิเป็นหมากเนาะ อันนี้สาว Maylee ใส่น้ำได จีดเอาเนาะทุกคนจีดหดเอา อันนี้สิพามาเบิ่ง อ่าดอกจำปาทุกคน จำปาเมืองลาว อืม หอมแฮงอีหลีทุกคน กลิ่นดอกจำปา เห็นแล้วคิดฮอดความเก่าความหลังเด้เนาะทุกคนสมัยยังเป็นเด็กน้อย สาว Maylee ก็ไปหาขุดกบขุดเขียดตามไร่นาตามห้วยเนาะ แต่สมัยนี้มัน เป็นสมัยพัฒนาแล้วทุกคนมันบ่คือเก่าแล้ว เดี๋ยวนี้มีแต่ไปซื้อกินทุกคนเอ้ยโอ้ยยอมยอมโห ป๊าดดอกหมากม่วงทุกคน อ๋อพิลึกแฮงอีหลี โคตรงามเลยทุกคน ดอกหมากม่วง เป็นตาสะออนเนาะทุกคน ดอกเป็นพวงเป็นพวงอยู่ บัดตอนเป็นหมากมันสิเป็น พวงคือตอนเป็นดอกอยู่บ่เนาะทุกคน ว้าโต อันนี้มันเป็นหมากกกมะม่วงสายพันธุ์แอปเปิลเนาะทุกคน โตที่ว่าหมากใหญ่ๆนะทุกคน คือกันกับหมากแอปเปิลนะ โอ้ ดังไผ่หนึ่งเขาเนาะทุกคน นี่ก็ไผ่หญ้า แล้วดังฟืนเนาะทุกคน ดังฟืน ไม้ ดังสิหนึ่งเขา มาเบิ่งบรรยากาศสวนผักทุกคน กับน้องสะ ผักเป็นดอกเนาะ แกงเสือปลาขอเยอะปลาขอ แกงปลาช่อนตัวใหญ่
ก็เงินมันหลาบ น้ำยาลาบเจ้าเขาโตกับผู้
ปลา
ตกออกกระดูกเขาปุ้ยลงไปขอปุ้ย
ขอตัวใหญ่เนาะ
แค่แค่
อืมแบบนั้นเลยแสบ
เยี่ยบึงบ่อย
ปลา ก็เอาไปเก็บแล้วได้เลย ไม่ได้ไปเก็บน้ำ สวนผัก
นกมันกินหมด
ผักหอมกันเนาะ ผักสลัดก็แก่ละ
โตมันอยู่ในก้นหมูลงมาที่นี้
ก็ ดอกมะม่วงก็ก็สอเนาะ
ถูกถูกถูกใหญ่
กำลังเป็นดอกป้อ
หมกเนี่ย
พอดีแล้วปีนาอิดมะม่วงเป่งเนาะ นะป้อตัวทุกคน ฤดูหมักม่วงฤดูพืชผัก เต็มกกเนาะ มันเป็นมะฉันกินแล้วหมูกระสอบ
มีแท้ก็มี
ตอนนี้กำลังเยอะตอนนี้ ก็มาที่สวนอ้อยคน แม่สมิลีล้างถ้วย กำลังจะนึ่งข้าว เป็กน้ำ หนังไผ่ยังติด งาม งัวทุกคนพามาเบิ่ง เบิ่งงัวแม่ซื้อนี่เนาะทุกคน มันมานมันก็สิได้ลูกเนาะ งัวสาว Maylee กะยามแลง ถ้าก็มาแต่ตัดอ้อยทุกคนเลย มื้อนี้มาค่ำๆแหน่เนาะมื้อนี้ เป็ด <laughs> เป็ดลอยน้ำ บรรยากาศยามแลงทุกคนเอ้ย เงาเงาอยู่คนเดียว ในคอกเป็ด น้ำขี้เป็ด คอกเป็ด ดอกหัวงามเลยทุกคนเลย สาว Maylee กับฮู้จักแนวสิถ่ายคลิป